สิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการไปตามเวลา และสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเช่นกัน รู้ไหมอะไร ก็ผู้หญิงไง คุณอาจจะนึกภาพไม่ออก มันเป็นยังไงน่ะเหรอ
ตัวเองตัวเองเป็นอะไรอะ
เขาหิวเขาเบื่อไปหาช็อกโกแลตเขากินหน่อยสิ
ตัวอันเนี้ย
ไม่เอาอ่ะช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยอร่อยนะ
ไม่กิน
ครับครับ
ไปซื้อมาใหม่เลย
นี่นี่นี่ตัวอันนี้เขาว่าต้องถูกใจตัวแน่เลย
ซื้ออะไรมาเนี่ยโอ้โห ไม่เอา
ตัวตอนนี้เขามีอะไรมาให้ตัวด้วย
อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตกระบอก ลองกินลองกิน
นี่อะไรจังเลยขอบคุณมากเลยนะที่รัก
เออ
ช็อกโกแลตกระบอก อร่อยถูกใจ ใครๆก็ชอบจาก Success Food